มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ผมณวัฒน์ชัยการผู้บรรยายครับ ผมผู้บรรยายไปก่อนนะครับ ในส่วนของทางด้าน อย่างมันเสรภพดินแสงครับคุณากรสุวรรณกุมารนะครับตรงกลางมีวรส่วนแรกมีสนั่นอำเกิดครับ กลางหลังมีปฏิภาณเจริญศรีนะครับ เกมแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งของจามจุรีเป็นฝ่ายเก็บบอลบุกก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายบอลยาวจากแดนหลังเลยครับ อิสมาอิล จะวางยาวขึ้นหน้ามาก็ไม่แม่นครับเอาแล้วจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับแล้วจ่ายพลาดแล้วเป็นจังหวะสวนของทางด้านจามจุรีได้กดลูกนี้เข้าไปเลยครับจังหวะยิงของทางด้านวัชรพงศ์วันทองครับดูจังหวะลักษณะที่ตัดได้แล้วรู้สวัสดิ์ให้มาวัชรพงศ์กดด้วยขวาเลยครับ จะตามไปบล็อกก็ไม่ทันครับจังหวะนี้ จาเดน แตะหนีทางด้านคุณากรมาแล้วเปิดด้วยขวา ยังติดทางฝั่งของพลพัฒน์ครับเอาแล้วจังหวะวิ่งไล่กันจังหวะนี้ ปฐรเอาโอ้โหแย่งได้ครับไม่ฟาวด้วยแล้วจังหวะปฐรยกมาติดมือของสนานแล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้โห ดูครั้งครับนี่ครับ เบียดแย่งกันแล้วนี่ครับปฐรเบียดแย่งไม่ได้ไม่แฮนด์บอลด้วยแล้วก็ยกผ่านสนานติดมือนิดเดียวครับ ปัดไม่ออกครับสนามเกิด2-0เลยครับวรเดช พลิกมาได้ครับวรเดช ช้าไปครับโดนแย่ง จังหวะของพนุวิทย์เปิดไปทิ้งเอาเลยครับชินวัตรมีเวลาผ่านมาจังหวะนี้เกี่ยวได้ ไหลคืนมาชยุทธ เอาเลยครับไล่คืนมาแล้วครับนี่ ถ้าเกมเปิดแบบนี้โอกาสจะมีอีกหลายประตูมีสูงเลยนะครับจังหวะไหลคืนมาแล้วก็แปด้วยซ้ายของทางด้านชยุทธบรรหารครับ โชคชัยตัวเยเลนะครับ ประวุฒิคืนมาที่นาทีให้มา ก้องภพครับ ก้องภพดวลกับสัญญูก้องภพแต่บอลหนีไม่ได้ก้องภพได้ลากลุยเข้าไปก้องภพแล้วจังหวะนี้พุทธศิลป์ให้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ คือจังหวะลากหลุดเข้าไปของก้องภพแล้วสัญญู ดูจังหวะที่แตะบอลกระชากหนีทางด้านสัญญูมาครับ เอาบอล เหลี่ยมสัญญูอยู่ด้านหลังนี่เป็น3ประตูของจามจุรีหรือเปล่านะครับ หรือว่าสนานจะยัง ปฏิเสธประตูที่3ของพวกเขาครับวรเดช วิ่งมาแล้วไปคนละทางเลยครับ3-1ครับ ดูจุดโทษของจามจุรีครับวรเดช สอยเท้ามาแล้วก็แปไปคนละมุมกับสนานเลยครับ โชคชัย เปิดลูกนี้เปิดหลุดออกหลังไปเองครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านจามจุรีที่นำทางด้านนอร์ทกรุงเทพอยู่3-1ครับ ไล่กวดเกือบจะทันเหมือนกันอีก ก้องภพตักมาข้างหน้าปณธรเหลี่ยมโอ้โหชิงบอลไม่ได้แล้วสุดท้ายวัชรพล กระชากไปแล้วซัดลูกนี้ธนันยังตกไม่ได้ซัดอีกทีนึงยังเคลียร์มาได้ครับ สกอตเปิดโค้งมาจังหวะนี้เอาบอลหลุดมาไม่มีโอ้โหไม่มีผู้เล่นของรถกรุงเทพเลยครับ สรัญยู ออกสองไกลเลยครับฉลับลูกนี้ยังได้เตะมุมอีกคนนึงครับมาเอาได้มงตั้งมาแล้วจังหวะนี้ รัฐพงศ์ก็คว้าไว้ติดมือเลยครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านจามจุรีที่เอาชนะรถกรุงเทพได้3-1นะครับ